ทำกิจกรรมร่วมกันก็คือไปบริจาค
ครับ
ให้กับมูลนิธิกระจกเงา ซึ่งตั้งอยู่ที่ถนนวิภาวดีซอย
Yes
62 แยก
โอ้โหโอ้โหโอ้โอ้โอ้
4-7 ครับ
แค่ซอยก็ผิดแล้วครับ
62 ครับ
64ครับ
62 ครับ
64ครับ
62 ครับ
อย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าซอยอะไรนะฮะ
ครับผมเอาอย่างนี้เดี๋ยวเริ่มสดเลยดีกว่า มาเรามาดูกัน
เดี๋ยวจะสู้หวย
เดี๋ยวเรา
เลย
ค่ะ
ไปดูกันนะครับว่าซอยอะไรนะครับผม
เรามาดูกันเลยครับง่ายๆเลย
อย่าตีกันอย่าตีกัน
ถ้าเกิดว่าใครผิดนะฮะวิดพื้นนะครับ
เดี๋ยว ได้เลยครับ
วิดพื้น4ที3 ทีก็พอ
62 นะครับเดี๋ยวดูนะครับ
สามทีสามที
เดี๋ยว ถ้าเกิดเดี๋ยวใจเย็นอย่าเพิ่งถ้าเกิดว่าผมผิดนะครับพี่บีจะต้องกระโดดตบแล้วผมวิดพื้น3ทีแต่ถ้าเกิดว่าคุณผิดนะครับคุณวิดพื้น3ทีพี่บีกระโดดตบเหมือนเดิมโอเคตามนี้
62 เดี๋ยว
ไม่เกี่ยวเลยนิสัยไม่ดี
เดี๋ยว
ฟังแล้วมันเป็นข้อเสียเปรียบมากๆเลยนะคุณโอทีดูเรามาดูของกัน
ดู
ซึ่งตั้งอยู่
อ้าวกระโดดตบ
62
เกี่ยวอะไรกันวะ
แรงๆหน่อยแรงๆ ส่วนผมไม่ต้องทำเดี๋ยวไม่ไหว
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้คุณโอทีลั่นไปแล้วต้องทำครับ
อย่าง นั้นไม่เป็นไรนะฮะไหนๆผมเป็นพิธีกรกับแบงค์เนี่ยมา 16-17 เทปแล้วนะคู่กันเลยอ่ะ
ครับ เอาท่ามา
กินข้าวไหม
วิดพื้นมึงจะเอาท่า
เอา
เร็วเร็ว
โอเควิดพื้น
โอเค
วิดพื้นอย่างนี้ก็วิดพื้น
เพลินเพลิน
อันนี้มันวิดน้ำครับผม
โอเคครับผมครับทำตาม1 2
1
สองสามหนึ่งสอง
3 1
2
หนึ่ง
2
3
หนึ่ง
โอเค
แถม
หนึ่ง
แถมหนึ่ง
หนึ่ง
อีกรอบ
หนึ่งหนึ่ง
แถมอีก
โอ้โหเดี๋ยวแถมหนึ่ง
สอง เอาหนึ่งสองสองสองเอาหนึ่ง
7 8 9 พอ10
สาม ก่อนนะทุกคน
ตอนนี้เรา
มีนอตด้วย
อยู่ที่ BTS กรมป่าไม้แล้วนะครับ ตรงไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่าเรา
ยกมือไหว้ซะ
ไปรอบนี้เป็นรอบที่2แล้วเรายังหลงอีกเราก็จะเปลี่ยนมูลนิธิไปที่มูลนิธิ
แล้วเพื่อนก็ด่า
กระจกดำนะครับ
ดีไม่พูดมูลนิธิกระจกด้าน
ใช่ครับ
เลยค่ะ เพื่อนเพื่อนเธอหรือเปล่าเขาจอดกัน เคยเห็น ไหมแบงค์จอดได้เหรอ
ได้ก็ดู ถ้า
หนังสือครับ ตรงนี้นะครับก็คือเสื้อผ้าที่ตัวผมนะครับแล้วก็เพื่อนๆใน Facebook นะฮะแล้วก็พวก FC ทั้งหลายนะครับส่งมาตอนนี้เนี่ยก็กำลังลำเลียงให้กับน้องๆนะฮะแล้วก็เพื่อไปคัดแยกตรงนี้นะครับผมยังจุดตรงนี้ซึ่งมีเยอะมากๆเลยนะครับพี่ตั้มแพนกล้องหน่อยครับ
เป็นชุดนักเรียนที่สภาพดีค่ะสภาพดีเลย
ครับ
ค่ะเป็นที่จะส่งต่อถึงที่ตอนนี้ก็จะมีแค่ไร่จะมีไร่ส้มที่เชียงใหม่ค่ะจะเป็นศูนย์เด็กเล็กค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีเชียงราย
อ๋ออันนี้ก็คือคอมที่
มือสอง
มือสองค่ะที่ไม่ใช้แล้วค่ะ
มือสอง ไม่ใช่แล้ว
หรือว่าอันที่แบบว่าจะอันมีซ่อมนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอามาที่นี่ได้ที่นี่ก็จะเป็นแบบว่าเหมือนว่าของที่ไม่ใช้แล้วก็จะเอาส่งต่อตามโรงเรียนหรือว่าเอามาซ่อมแล้วก็ส่งต่อตามโรงเรียนหรือว่า
ครับ ครับ
ไประดมทุนที่แปลงเป็นเงินนะคะแล้วก็เอามาซื้อ
นึกออกก็คือเอาเนี่ยถ้ามันใช้ได้ก็ไประดม
ไปขายใช่ค่ะไป ระดมทุนแล้วแปลงเป็นเงินแล้วก็ซื้ออะไรมาซ่อมต่อเป็นหนังสือค่ะพวกหนังสือเรียนหนังสือนิตยสารหนังสือการ์ตูนเก่าๆค่ะได้หมดเลยถ้าเป็นหนังสือดีค่ะเราจะมีห้องสมุดค่ะที่
นึกออกครับ ครับ
Mirror Art ค่ะให้มายืมหนังสือตามเพจค่ะโครงการอ่านสร้างชาติก็คือจะเป็นทางบ้านค่ะเราเปิดเข้าไปในโครงการแล้วก็จะมีให้ยืมหนังสือส่งช่วงโควิดอะค่ะเราคิดโครงการตอนนี้ช่วง
ส่ง อ๋อ
ครับ
มันช่วงโควิดค่ะแล้วก็
ก็คือส่งไปรษณีย์เหรอคะ
ใช่ค่ะส่งไปรษณีย์ไปแล้วก็ให้เขาส่งกลับ
แล้วกี่วันคืนนะคะ
มีค่ะเดี๋ยวจะมี แอดมินอยู่แล้วค่ะนั้นแอดมิน
วัน
อ๋อ
ดู
ยืน
แอดมินของมูลนิธิกระจกเงา
ใช่ค่ะ
อะไรที่สามารถเอามาบริจาคได้บ้าง
นอกค่ะตรงนี้ค่ะจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าจะเป็นพัดลมหม้อหุงข้าว ใช่อะไรที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่ใช้แล้วเอามาจากนี้ได้เลยค่ะ
อ๋อ
คือเราจะแยก
ใช่ค่ะตรงนี้ก็จะมีที่ซ่อมเหมือนกันค่ะมีศูนย์ซ่อมเหมือนกันแล้วก็จะมี
หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเป็นพัดลมเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆถ้าเกิดว่ามันเสียก็สามารถบริจาค
เอามาได้ค่ะ
เพราะว่าที่เนี่ยก็จะมีฝ่ายที่สำหรับซ่อม
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ให้มันสามารถใช้ได้
ค่ะมีซ่อมบำรุงได้
แล้วก็เอามาใช้หรือว่าเอาไปขายต่อเพื่อเอาเงินเข้ากับมูลนิธิกระจกเงา
ใช่ค่ะ
โอเค
ก็คือว่า
โอเคค่ะ
เรียกว่า
จริงๆ
ทดสภาพการใช้งานนะครับผมเอามาบริจาคที่ได้เลยครับ
ทีวีเครื่องเขียนอุปกรณ์กีฬา
อ๋อโอเค
ได้หมดเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นมีของอาสามาเยี่ยมก็จะมีพวกยาของกินของข้าวสารอาหารแห้งที่ตอนนี้ค่ะก็จะมีโครงการ อาสาล้างบ้าน
อาสาล้างบ้าน
ใช่ค่ะตอนนี้ก็จะมีน้ำท่วมเราก็จะเปิดรับอาสาตอนนี้ก็กำลังดำเนินการอยู่กำลัง
อ๋อ ครับ
อยู่ในขั้นตอนการดำเนินการที่จะรับอาสาสมัครไปล้างบ้าน อันนี้นะคะ เป็นเคสที่โครงการอาสามาเยี่ยมค่ะ ดูแลอยู่ในเคสก็คือผู้ป่วยติดเตียงหรือยากจนหรือว่า รายได้ที่น้อย แล้วก็จะเป็นเคสเราพิจารณาใน เราจะมีเกณฑ์ในการพิจารณาในโครงการอยู่แล้วค่ะ
ครับ เพื่อให้กับเขาใช่ไหมฮะแต่
ใช่ค่ะ ก็จะส่งทางไปรษณีย์
พวกนมพวกอะไรพวกเนี้ยก็คือจะมาจากเขาเรียกอะไรผู้ใจบุญดีกว่าใช่ไหมฮะที่บริจาคมา
อ่า ใช่ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
สรุปแล้วเนี่ยมูลนิธิกระจกเงาก็คือแทบจะบริจาคได้ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างค่ะ
ทุกอย่าง
ถ้าเกิดว่ามีจิต
ใช่
ใช่ค่ะ
ศรัทธาที่จะบริจาคถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่
เพราะก่อนมาเนี่ยคือเข้าใจมาตลอดว่ามูลนิธิกระจกเงาเนี่ยคือรับแค่อาจจะเป็นเงินสดหรือว่าเป็นเสื้อผ้ารองเท้าหนังสือมือสองแค่นั้น
ใช่ค่ะ
ครับ
เพิ่งจะรู้วันเนี้ยเป็นครั้งที่3แล้วนะที่ผมมาบริจาคเนี่ยผมเพิ่งจะรู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วสามารถบริจาคได้ทุกอย่าง
ทุกอย่าง ทุกอย่างทุกสภาพการใช้งานเลย
อาหารแห้ง พัดลมตู้เย็นมือสองอะไรได้หมด
ได้หมดเลยค่ะ
ใช่
แล้วเขายังมีแผนกซ่อมแซมของเขาอีก
ใช่ค่ะ
เฟอร์นิเจอร์
สุดยอด
คอมพิวเตอร์ที่ไม่ใช้อะไรเงี้ย
เก่าๆเขาก็
ใช่
ใช่ค่ะ คอมพิวเตอร์ที่ไม่ได้ใช้ก็ใช้ได้
ครับ
แล้วก็
แต่ อ่า
จริงๆคอมพิวเตอร์อย่างคอมพิวเตอร์มือสองเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเขามาบริจาคใช่ป่ะแล้วเราถ้าเราไม่ได้เอาไปขายใช่ไหมฮะเอาเงินเข้ามูลนิธิเนี่ย ตัวเนี้ยจะไปแปลงเป็นอะไรให้เด็กต่างจังหวัดเหรอหรือว่ายังไง
แปลง ใช่ค่ะให้เด็กต่างจังหวัดค่ะ ก็คือสมมุติว่าคอมชุดหนึ่งเนี่ย
คอมใช่ไหมคะ
คือชุดละ1,000ตามโรงเรียน ก็คือให้เขาออกค่าใช้จ่ายในการเดินทาง
ค่ะ
ให้เราส่งไปให้เขาแค่นั้นเอง
อ๋อ อ๋อ
คือตอนนี้เรามีโครงการที่ให้ยืม
ครับ
ยืมปุ๊บเขาหายหรือว่าเขาเสียไปแล้วหรืออะไรเงี้ยค่ะเอามาคืนได้เลยค่ะ
ค่ะ
เราก็จะทำความสะอาดแล้วให้เขายืมใหม่ได้
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
ก็คือใช้หมุนเวียน
เข้าใจ
ใช้หมุนเวียน
อ๋อ
ประมาณนี้
จริงๆทั้งหมดที่อยู่ในโกดังเนี่ยเป็นของบริจาคทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
คือไม่ใช่ว่า คนบริจาคเป็นเงินแล้วแปลงมาเป็นของไม่ใช่คือเขามาบริจาคเป็นของไปเลยใช่ป่ะ
ถ้าเป็นแพมเพิร์สถ้าเป็นแพมเพิร์สค่ะถ้าเป็นแพมเพิร์สไซส์
อย่างพวกเนี้ย ครับ
XXL
อ๋อต้องซื้อ
ต้องมีส่วนที่ซื้อใช่ค่ะ
ใส่ผู้ใหญ่
อ๋อก็คือ
XXL
ส่วน
ไซส์พิเศษใช่ไหมครับใช่
ใช่ค่ะ ส่วนมากก็จะ
คนไม่ค่อยบริจาค
S M L XL อะไรประมาณนี้
อ๋อโอเค
โอเคนะครับ The Inspirer นะครับวันนี้ไหนๆพี่บีทมากับพวกเราแล้วนะครับเรามีของจะมอบให้ด้วยนะครับ
ครับผม
วิวแชร์จะโดนตี
นั่นคือ
นี่เลย
กางเกงซึมซับ
ของผู้ใหญ่
แพมเพิร์สนะครับ
สบายง่ายๆนะครับผมมอบให้กับ
มาพี่บีทครับ
พี่บีทครับผมตบมือครับเย้
เอ๊ะตบมือรับสิครับ
นิสัยไม่ดีอย่าเอาเป็นแบบอย่างนะคะน้องๆคน
แหมไม่
เป็นไงบ้างครับคุณแบงค์พี่บีทได้มามูลที่กระจกเงาในวันนี้
ครับ ถือได้เป็นการร่วมทำบุญนะครับกับทาง FC ของรายการ The Inspirer ด้วย
ใช่ครับ แล้วพี่บีทนะครับ
ก็รู้สึกว่าได้ร่วมแบ่งปันนะคะ ข้อมูลความรู้ดีกว่า เพราะว่าอยากจะบอกว่าบีตะมาครั้งแรกเลย แล้ว
อืม
ใช่
ก็คือได้ยินชื่อมูลนิธิมานานแล้วจริงๆ
ครับ
ครับ
ก็ทำงานแถวนี้เคยทำงานแถวนี้ก็ยังไม่เคยแวะมา
ครับ
แล้วก็อย่างหนึ่งคือเข้าใจมาตลอดว่ามูลนิธิส่วนมากก็คือที่ตามหาเด็กหายเป็นหลัก
ใช่
ใช่
เราไม่ทราบเลยว่าจริงๆแล้วเขา support ข้อมูลหลายๆอย่างให้กับ
ใช่
สังคมดีกว่าเขาเรียก
ต้อง
ใช่
ว่าสังคมไม่ว่าคุณจะเดือดร้อนเรื่องอะไรสามารถจะเข้ามาติดต่อได้ที่ทาง
ได้
ครับ
เพจของทางมูลนิธิกระจก
มูลนิธิกระจกเงาโอเคนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องมิงด้วยนะครับที่มูลนิธิกระจกเงานะฮะ
ครับผมครับ ครับ
ที่พาพวกเราไปทุกซอกทุกมุม
เดินทัวร์
ใช่
ใช่
จะบอกว่ามา3ครั้งนะฮะไม่เคยรู้ข้อมูลขนาดนี้เลยเข้าใจมาตลอดว่าที่นี่บริจาคแค่หนังสือมือสองเสื้อผ้ามือ
หนังสือใช่
เสื้อผ้า
สอง
ส่วน
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยครับผม
มากคนก็จะเป็นอย่างนั้น
ก็ยังอย่างนั้นหรือ
ใช่
ใช่ค่ะ
ว่าคนที่รู้ข้อมูลน้อยกว่าโอนะฮะก็จะรู้แค่ไหนรู้ป่ะว่ามูลนิธิกระจกเงาเนี่ยตามหาแค่
ใช่
แค่เด็กหาย
เด็กหายอย่างเดียว
ใช่
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะถูกไหมฮะ
แต่
ค่ะใช่
ซึ่งวันนี้เนี่ยเทป
ส่วนตรงใช่
The Inspirer มีประโยชน์มากๆเลยสำหรับเพื่อนๆและผู้ชมในวันนี้นะฮะ
ถูกต้องครับ ครับ
ใช่
ได้รู้แทบจะทุกอย่างเลยของมูลนิธิกระจกเงานะครับ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็ได้รู้ด้วยว่าวันนี้พี่บีทนะครับรับแพมเพิร์ผู้ใหญ่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ
ใช่เป็นของขวัญกำนัน ครับ สวัสดีครับ อันนี้กล่องนี้ก็คือของทาง
อันนี้ของมาม่าใช่ไหม
ของแม่ของโอทีนะครับใช่ไหมครับ
ใช่ครับของแม่ครับ
ของมาม่า
ใช่
ครับอนุโมทนาบุญกับมาด้วยครับ
ของมา อ่ะหนู มาม่าคิดถึงนะคะ
<laughs> พี่บีทร้องเพลงหน่อยเร็ว
A B C D G
เราเล่น
โอเคนะครับมูลนิธิกระจกเงานะครับอยู่ที่ถนนวิภาวดี 62 นะครับ